ก็สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นๆ ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า ก็มาดูนาอีกแปลงพี่น้อง มาดูนาอีกแปลง ดูสภาพ โอ้ แปลงนี้มันเป็นไอ้ข้าวเหนียวกข6พี่น้อง ข้าวเหนียวกข6อันนี้ก็ไม่เคยมีน้ำพี่น้อง และตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำ <laughs> พี่น้องดูนี่ มีแต่หญ้าหวายล้วนๆพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าหวายล้วนๆเนี่ย ผมประเมินดูแล้วนี่พี่น้อง ถ้าจะปล่อยไว้นี่ ถึงน้ำมาก็เสียพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าหญ้าหวายมันจะทับข้าวหญ้าหวายมันสิทับข้าว เพราะว่าวันนี้ก็วันที่ 23 แล้วเนาะ 23 ไอ้กันยายน น้ำมันไม่มี ตามหลักความเป็นจริงแล้วก็ข้าวมันก็ข้าวที่สมบูรณ์นะสำหรับข้าวที่สมบูรณ์นะมันก็กลมแล้วแหละ มันกลางเดือนหน้ามันก็จะถอดฮวงแล้วแหละ แต่ทีนี้พี่น้องดูต้นข้าว เบิ่งต้นข้าวพี่น้อง ต้นข้าวหรือต้นหญ้าไม่รู้นี่ เบิ่งนี่ ดูต้นข้าวนี่ ต้นข้าวก็เริ่มกลมแล้วนะพี่น้อง เริ่มกลมเลยแหละ แต่ก็ยังกลมไม่มาก ต้นแบนก็แบนอยู่เหมือนเล็กๆพวกเนี้ย ต้นเล็กๆพวกเนี้ย อันนี้ก็ยังแบนอยู่ แต่ต้นที่มันใหญ่หน่อย แบบนี้ก็เริ่มกลมพี่น้อง แต่ก็ยังไม่กลมมาก เนี่ย อีกแปลงหนึ่ง แล้งพี่น้อง แล้งมากๆเลย โอ้ จักสิเฮ็ดแนวใดนี่ ก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้พี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งคืนนี้ เพราะว่าข่าวก็ว่าฝนจะตก แต่ก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ยังไง ก็มาสำรวจเบิ่งแปลงนาพี่น้องเอ้ย ไอ้คลิปที่ผมลงให้พี่น้องดูเมื่อเช้า ไอ้ที่ตัดใบน่ะ อันนั้นเป็นข้าวไอ้มะลิ 105 พี่น้อง แต่แปลงนี้นี่เป็นข้าวเหนียว กข6 จำนวน 6 ไร่พี่น้อง คือในละแวกนี้นี่ไม่มีน้ำพี่น้อง ไม่มีน้ำเลย ไม่เคยมีน้ำซะด้วยซ้ำ ไม่เคยมีน้ำซะด้วยซ้ำ เดินไปทางไหนก็เหมือนกันหมดพี่น้อง ละแวกนี้เหมือนกันหมดเลย คือกันหมดเลยนี่ บ่มีน้ำเลย กะจักสิเฮ็ดแนวใดนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ไอ้ดูในกล้องนี่ เหมือนจะหญ้าไม่ค่อยเยอะนะพี่น้อง ดูเหมือนจะเขียวๆใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่คือมันคือหญ้าหวายนะพี่น้อง มันคือหญ้าหวาย หญ้าหวายมันกลมกลืนกับไอ้ข้าว มันก็เลยดูว่าเหมือนหญ้าไม่ค่อยเยอะพี่น้อง แต่ที่จริงนี่หญ้าเยอะมากนะ เนี่ย หญ้าเยอะมากเลยนะนี่พี่น้อง มีแต่หญ้าหวาย แปลงนี้นี่หญ้าถั่วไม่ค่อยเยอะ ส่วนมากจะเป็นหญ้าหวายซะส่วนมาก แปลงนี้นี่ผมก็ว่าสิโสถิ่มคือกันพี่น้อง ว่าจะโสทิ้งคือกัน หรือว่าจะตัดใบทิ้งไว้เหมือนกัน คือถ้าน้ำมาก็ยังพอได้แหละ แต่ถ้าน้ำไม่มาในสภาพเนี้ย มันก็เสียเหมือนเดิมพี่น้อง ผมก็เลยว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงมือ ตัดแต่ใบ ผมตัดแต่ใบ ผมจะไม่ตัดต้นแปลงนี้นี่ แต่ก็ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวไปปรึกษาดูแม่บ้านดูก่อนว่าเขาจะเอายังไง เขาจะยอมหรือไม่ยอม เพราะว่าแปลงนี้ก็6 ไร่พี่น้อง6 ไร่ คือถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะเสียหรืออาจจะได้ แต่ผมดูประเมินด้วยสายตาก็ ให้พี่น้องประเมินเอา พี่น้องคิดว่ามันจะได้ไหมสภาพนี้นะ เนี่ย ผมคิดว่าคงจะไม่ได้หรอก ถึงน้ำมาก็ไม่ได้ เพราะว่ามันรกพี่น้องมันหก มันไม่มีน้ำเลยนะ โอ้ย จักเสียแนวไหนพี่น้องเอ้ย มันคือมาแล้งคักแล้งแน่แท้ปีนี้นี่ ไหน <coughs> ออกข่าวกันโคมโคมน้ำท่วมจังหวัดนั่นท่วมจังหวัดนี่เนาะ แต่บุรีรัมย์นี่โอ้ย นี่หยังคือมาแล้งแท้ โอ้ย นี่เบิ่งพี่น้องดู ดูนี่ อันนี้นี่ ผมยังไม่ได้ตัดนะพี่น้องปีนี้ยังไม่เคยตัดเลย เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งแปลงนาข้างๆแปลงนาข้างๆนี่เขาตัดใบในช่วงประมาณวันที่3กันยาพี่น้องเขาตัดใบในช่วงต้นเดือนกันยาก็อย่างสภาพที่เห็นก็เหมือนกันกับนาผมนี่แหละพี่น้อง มีแต่หญ้าหวายเบิ่งนี่ ดูนี่ เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าของเขาจะสวยกว่าหน่อยนึงเพราะว่าของเขานี่เหมือนต้นมันยังเล็กอยู่เนาะเพราะว่าเขาตัดเขาทำสาวให้มันสภาพนี้นี่ถ้าน้ำมานี่ใส่ปุ๋ยเร่งนี่มันพอได้พี่น้อง สภาพนี้ใส่ปุ๋ยเร่งพอได้ ถ้ามีน้ำนะแต่ถ้าไม่มีน้ำก็จบเหมือนกันเหมือนของผมนี่แหละเบิ้ง <laughs> ดูนี่พี่น้องข้าวก็แก่หญ้าก็แก่นี่ ดูสภาพแล้วนี่โอ้ยเห็นแล้วนี่หมดพี่น้องหมดหวังบ่เนี่ยแหละคือผมดูข่าวเนี่ยบอกว่าพายุจะเข้าในช่วงต้นเดือนตุลาผมก็เลยมาชั่งใจดูว่าจะเอาไงดีวะ สิตัดรอฝนบ่หรือแนวใด โสถิ่มอีกบ่ ให้พี่น้องคอมเมนต์มาหน่อยพี่น้อง <coughs> ให้พี่น้องคอมเมนต์มาหน่อยว่า เอาไงดีเนี่ยสำหรับแปลงนี้นี่ ข้าวมะลิ เอ้ย ข้าวเหนียว กข 6 เราจะโสทิ้งไหม หรือเราจะปล่อยแบบนี้เลยบ่ หรือว่าเราจะตัดยอดมัน ถ้าฝนมามันก็ยังได้อะเนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกหน่อย เพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าผมก็ไม่เคยเหมือนกันว่าตัดนี่มันเคยได้บ้างไหม ตัดข้าวในช่วงไอ้ปลายเดือนกันยานี่มันจะได้ มันจะมีหวังบ้างไหมนี่ แต่อย่างว่าเนาะ ถ้าทำนา ถ้าไม่มีน้ำก็หมดหวัง แต่ถ้ามีน้ำเนี่ยทำอะไรมันก็ง่าย แม่นบ่ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรพี่น้อง พามาเบิ่งนาอีกแปลงหนึ่งของผม กะเบิ่งนี่ โอ้ย ฮกเป็นฮกพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่หญ้าหวาย โอ้ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม